มาดูกันสิว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กๆ รู้จักฉันไหม ฉันชื่อ มาดูกันสิว่าเราอยู่ที่ไหน เด็กๆ ช่วยคิดหน่อย เกิดอะไรขึ้น เด็กๆ มาช่วยกันคิดหน่อย เตรียมเด็กเตรียมตัวให้พร้อม เย้ เราไปกัน มีอุปสรรคมาแล้ว
เราจะทำยังไง
เด็กๆ เห็นไหม เราทำได้ ต้องผ่านไปอีก เด็กๆ มาช่วยกัน เราจะผ่านไปได้ เจอแล้ว มาดูกันสิ เยี่ยม เราเกือบจะทำได้แล้ว นี่แหละ ตอนนี้ สำเร็จแล้ว เราทำได้ดีมาก เราทำได้ ดีใจจัง วันนี้เราเรียนรู้อะไรเยอะเลย เด็กๆ วันนี้สนุกไหม ไว้เจอกันใหม่